ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สุวรรณภูมิแล้วนะจ๊ะ
แต่ต่ายนั้นยังอยู่ด้าน
โอ้ยวางกล้องเลยอ่ะ
เราเจอพี่ต่อ เราเจอ Bambam แต่เราอดเจอ Lisa ได้ไงวะ
กีฟเมื่อกี้เจอใครคะ
เจอ Bambam ค่ะ คือจะบอกว่าห่างกันแบบว่าอันเนี้ยสมมตินี่คือตายเนี่ย แล้ว Bambam คืออยู่ตรงเนี้ยคือห่างกันแบบเนี้ย Bambam เดินผ่านแล้วคือ
Bambam หน้าใสมาก คือแบบอีกนิดนึงก็แบบ Hi แบม
ใช่แบมแต่คือแบบแต่ด้วยความตกใจและเอออีนี่นั่งยกตีนจ้ะ
กูนั่งอยู่อย่างนี้เลยจ้ะเช็ดแว่นอยู่เงยหน้าขึ้นมา
เอ้า Bambam อีนี่คือก้มหยิบโทรศัพท์แล้วพี่ยืนยืนทางขาอยู่ค่ะ
อ้าวแบม
คือแบบดีมากจริง
เรา
จริงเหรอ
เราเจอพี่ต่อ เราเจอ Bambam แต่เราอดเจอ Lisa ได้ไงวะ
เออ
ๆไม่เป็นไร
แฝดเราอะเราอดเจอได้ไงวะ
เสียดายมาก
เอาเป็น
เพราะว่าไม่เห็น เมื่อกี้ Bambam ก็ไม่เห็น ได้กลิ่นแต่น้ำหอม คือน้ำหอมแรงมาก
แต่เห็น
แต่ว่าไม่เห็น ไม่เห็นเลย เดินผ่านไปปุ๊บ อันนี้กำลังเปลี่ยนเลนส์กล้องอยู่จ้า ก็เลยไม่เห็นจ้า เสียดายอ่ะ เพื่อนๆแล้วนะจ๊ะ วันนี้เรามากับสายการบินอีว่านะคะ ตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งสี่สิบสาม นั่งกับคุณต่ายค่ะ
ง่วงมากเลยจะนอนแล้ว
ที่นั่งก็กว้างขวางดีค่ะ ขาไม่ชนเพราะว่าขาเราสั้นนะคะ เข่าก็ไม่ชน แต่ว่าคนนี้เข่าเกือบชนแล้ว เพราะขาเนี่ยยาว โอเคค่ะ เจอกัน TAIPEI นี่คือสภาพ ของคนไม่ได้นอน <sighs> ตอนนี้เป็นเวลา ประมาณสี่โมงแล้ว ฝันดีค่ะ เจอกันตอนเย็นนะ ตอนนี้เรามาเที่ยวเล่นที่ซีเหมือนจ้า วันนี้ก็อากาศเย็นๆนะคะ แบบไม่ร้อน แต่ว่าใส่ไว้กันแบบกลางคืนดึกๆกลัวหนาว
ใช่ใช่ใช่นี่เราจะแต่งยังไงก็ได้ แต่ข้างในจอก็ตามเราก็ทำเป็นแบบโอ้เย็นเย็นนะ
เราอยากกินที่เมอากินอะไอที่เป็นเหมือนชูครีมสักอย่าง ตอนนี้เรามาต่อแถว ซื้อไก่ทอด เจ แอนด์ จี คนต่อแถวเยอะมากแสดงว่า แสดงว่าอะไร
แสดงว่าทำช้า
เราได้ไก่มาแล้วจ้า อันนี้นะคะปลาหมึกเดี๋ยวจะลองชิมดูอร่อย ก็ อร่อย ไม่เหนียว ปลาหมึกไม่เหนียวมาก อร่อย ไปซื้อร้านนี้
อ้วนจริง
ต่อไปนะคะ เราจะไปต่อแถวกินชานมไข่มุก ร้านนี้คนต่อแถวเยอะมาก เปียวร้านนี้จ้า TAIWAN number one นะจ๊ะ วันนี้ต้องได้กิน
กับแบรนด์นี้นะคะ
อันนี้นะที่อยากกินมานาน ดูตั้งแต่ใน YouTube เพราะว่าเขาทำเอง
เออ เป็นไงคะ
อร่อย ไข่มุกร้านเมื่อเช้ากับร้านเนี้ยคล้ายๆกันแต่ว่าร้านเมื่อเช้ามันเม็ดเล็กกว่า อันนี้มีความแบบได้เคี้ยวเยอะกว่าชอบไข่มุก ร้านเนี้ยมากกว่าร้านนู้นแต่ว่านมส่วนอันเนี้ยมันเป็นนม
ใส่นิ้วพี่เมื่อเช้าอ่ะ
อันนั้นเป็นชาอร่อยอร่อยต่างกันแต่อันนี้ก็ไม่ได้เลี่ยนอ่ะเป็นนมที่แบบ
อืม
ก็อร่อย
เขาลองก่อน
ตอนนี้เรากำลังจะเสี่ยงโชค
เราลองตาม ดูพี่ก่อน
หนูดูพี่เป็นตัวอย่าง พูดตรงนี้เลย
ขูดตรงนี้เลย
พี่เคยได้บ้างไหมคะ
เคยเมื่อวานมากินเขาเห็นหน้าผมก็กลัวแล้วเนี่ย
อ๋อ
อุ้ย
ขูดมาปุ๊บเราขูดมา เราแต้มเท่าไหร่สมมติหกแต้มใช่ไหมแล้วเราก็ขูดของคู่ต่อสู้อ่ามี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  อ่า
มันก็ซื้อซื้อไปด้วยดิขูดพร้อมกัน
เราก็ขูด อันนี้หนึ่งหนึ่งอันนี้สามเจ้าได้สามไม่ได้
อันนี้เราใช่ไหม
เอออันนี้เราอันนี้เราอันนี้เจ้า
เหมือน
ถ้าเรา
ขูดใบเดียวกับเหมือนกับพี่
ห้าสี่เนี่ยเรากิน
ไม่ขูด
เราก็ได้รางวัลดูข้างหลัง
อ่าเข้าใจ
โอเค
ไอ้นี่คืออะไรอ่ะอ๋อต้องคุย
เสียเนี่ยตาเนี้ยเดี๋ยวสุดท้ายแล้ว
อ๋อค่ะแพ้จ้า ไอ้กูกูจะเล่นกูจะเล่น
เช้าแล้วค่ะวันที่สอง ตอนนี้เรากำลังจะไปจิ๋วเฟิน แล้ววันนี้ไม่มีแดดเลยแม่แต่ว่าอากาศ ใส่หมวกกันทุกคนเลย
ต้องเข้าใจว่าเมื่อวานอ่ะมันไม่ได้จริงเลย
ตอนนี้หิวมาก ไม่ได้กินข้าวเลย เดินกลับครับเพราะว่าคนนี้ครับ คนเขาลืมบัตรครับไม่มี ไม่มีบัตรขึ้นรถครับ ต้องกลับไปเอาที่โรงแรมครับ
โอ้ยก็ไม่ได้ยินนะก็ลืมอ่ะก็บอกขึ้นรถเมล์ไงแล้วก็ลืมว่ามันใช้รถเมล์ด้วยด้วย
กำลังรอรถเมล์ เพื่อที่จะไปจิ๋วเฟิน ค่ะตอนนี้เรากำลังขึ้นรถรถเมล์เนาะ
รถเมล์บัส
เมล์สาย
เก้าหกห้า
เก้าหกห้านะคะแต่เมื่อกี้นี้มีลุงคนนึงชวนให้ขึ้นแท็กซี่นี่
เขาบอกว่าถ้าไปรถบัสเนี่ยจะใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งแต่ถ้าไปรถแท็กซี่เนี่ยเขาจะทางรถ express มันจะใช้เวลาแค่สี่สิบนาทีถ้าใครรีบก็เป็นตัวเลือกที่ดี แต่ว่าถ้าไม่รีบก็มานั่งรถเมล์ก็ได้
ใช่ชิว
มีคนจัดระเบียบหน้า bus stop กัน
ไม่สบายฮะ ตอนนี้เราถึงจิวเฟิลแล้วนะ อากาศดีมากคือเย็นๆ ไม่มีฝนแต่อากาศเย็นๆ แดดก็ไม่ค่อยมี อากาศเย็นมาก ไอติมถั่วม้วน
นี่ชอบถั่วตัดไงก็เลยชอบแต่ถ้าเกิดคนไม่ชอบมันก็จะมีกลิ่นถั่วตัดนิดนึง รู้สึกว่าชอบจัง
เดินไม่ได้หอมนะ
เออหอมหอมกลิ่นถั่ว
เป็นไง
มันก็คือถั่วตัดอ่ะ
อืมก็ก็อร่อยดีก็เหมือน เหมือนรสชาติถั่ว
อืมมึงเดินมาเออ
เหมือนไอติมถั่วปกติ
อืม
กินได้อร่อยดี ตอนนี้ ยังไม่เจอโรงน้ำชา หลงอะ หาไม่เจออะ บอกว่าให้เดินตามโคมแดงใช่ปะ ก็เนี่ยโคมแดงสิ้นสุดแหละก็ไม่มี พอเดิน พอเดินทางหลักมาเกือบสุดทางจะมีทางแยก ที่แบบมีโคมทั้งสองทางคือทางขึ้นและทางลงเราต้องลงทางลงถึงจะเจอโรงน้ำชาโอ้ยเจอแล้วอ่ะสวยมากๆเลย อากาศดีมากตอนนี้อากาศเย็นๆ แต่เย็นกว่านี้ถ้าเราไม่เดินไกลจนเหงื่อออกอะ หมดปลาหมึกร้านนี้อร่อย พ่อค้าปากหวานตอนแรกเขาเอามาให้ชิมก่อนเฮ้ยอร่อยเลยวนกลับมาซื้อจ้า อร่อยมาซื้อนะ
ออเลยนะ
สวัสดี
อ๋อ
ชอ บ <laughs> เอ้ยมีความบอกหลักอะบอกอร่อยจริงๆก็คืออร่อยจริงๆแบบทอด
ก็อร่อยจริงอ่ะ
ทอดใหม่ๆเลยชิ้นใหญ่มาก หล่นไปแล้วอ่ะ ปลาหมึก ใหญ่มากมันเป็นปลาหมึกยักษ์ อร่อยมันจะแบบเค็มๆ ร้อนๆ อืมอร่อย ปลาหมึกมันไม่เหนียว มันนุ่มๆ คนที่นี่พูดไทยก็เยอะมาก เหมือนมาเที่ยวไทยแล้วเจอคนไทยเยอะมาก
เป็นตำรวจจราจรโกง
อร่อยต้องมาซื้อนะคะ ร้านนี้ขายบัวลอยนะคะ บัวลอยอันนี้อร่อย อร่อยจริงๆ ต้องกิน มันมีหลายอย่าง มีไข่มุก มีถั่วเขียว อันนี้เป็นแป้งหนึบๆ
ถ้าแป้งบัวลอยปะแต่ว่าบัวลอยเมืองไทยมันจะเป็นก้อนๆกลมๆ อันนี้ออกแนวเหลี่ยม
อร่อย
ๆซื้อมาเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยค่ะ น้ำหนักขึ้นแน่นอน ทุกอย่างมีแต่แป้งและแป้งและน้ำมัน
ถึงแล้วมั้ง ที่เราขึ้นบันไดมาเป็นร้อยเก้าอ่ะ ดูหัวสิ
ยัง
ก็ได้อยู่แต่ก็ไม่ค่อยโอเค ไม่กิน